ครับ อ่า มาถึงตอนนี้คิวที่สี่ ตัวที่สี่ วัดด้วยเครื่องวัดเดิมตัวเดิมเซิร์ฟเวอร์ตัวเดิม power supply ตัวเดิม แต่เครื่องคนละตัว อ่า นี่เบอร์สี่นะฮะ เปิดช่องหนึ่งฮะ ช่องหนึ่งเหมือนเดิม จะได้ดูง่ายๆนะครับ วัดกำลังส่งให้ดูก่อน สี่จุดเก้า นะครับ อีกครั้งนะครับ สี่จุดเก้า ครับ ขออนุญาตปิดเครื่องวัด เครื่องวัดออกก่อนนะครับ ไม่ต้อง เอาเสามาใส่ ดู body ไปก่อน body ตัวหน้า นะ นี่ body โดยรวมก็ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ไม่ถึงกับน่าเกลียดอะไร พกไปก็ยังไม่อายใครครับ เดี๋ยวผมสะท้อนแสงไปนิดเดี๋ยวจะมองไม่เห็น นะฮะ ตัวหนังสืออยู่ครบ ตัวเลขครบใส จะเหลืองๆตามสไตล์เหมือนเดิมนะ นะฮะ ถ้าด้านล่างนะครับ ไกลมากเดี๋ยวจะมองไม่เห็นไม่ชัดกันนะครับ เปิดช่อง สามสิบเก้า เหมือนเดิม ตัวนี้ผมไม่ได้ปรับ squelch นะครับ squelch นี่คือมาจาก เครื่องเขาเลยครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่อง squelch เขา อย่างตัวเมื่อกี้นี้รับตัวที่ผม standby ไว้รับได้เสายางเหมือนกัน นี่ฮะผม standby ด้วยตัวนี้ครับอมองไม่เห็น อ่าดูตัวนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะหันไฟไปให้ดูนะ standby ด้วย หยิบให้ดู standby ด้วยตัวนี้ครับ แปดสิบ เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะเสา เอ็ม เอส สี่ เปิดช่องชาลีนะครับ สามสิบเก้าเหมือนกัน ว่าไอ้บางคนสงสัยตัวนี้คืออะไร ขอนอกเรื่องนิดนึงนะฮะ รุ่นนี้มันปุ่ม power มันปุ่มเล็ก ผมก็เลยใช้ กาวสองหน้าแปะข้างในฮะให้กดได้ง่ายขึ้น ทีนี้มาดูตัวที่เราเสนอกันดีกว่า ไม่พูดเลยทีนี้ เดี๋ยวผมหาให้
ปสองเดลต้าบ้านหนึ่งสามหก รถกู้ชีพตอนนี้ของร่วมนันยู เป็น
ห้าสามเก้านะครับ
วันจัวสุดครับ สัญญาณกีทับตลอดเลยสิบสามเก้าศูนย์ได้หรือไม่เป็น สถานีไซน้อย สุดท้ายไซน้อยถ่ายทอดหน่อยดีเดี๋ยวตามมาส่งถ่ายทอดข้อความอะไรมีสัญญาณกีตามมาตลอดเลยเมื่อสักครู่
โอเค รับได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ให้ดู ซิงค์ ไม่ออก ลำบากนิดนึงครับเพราะมองผ่านกล้องฮะมองไม่ค่อยเห็น นะฮะซิงค์ก็ สวย สวยฮะสวย นะกตชก็มีฮะพุทธแดงปีสี่เก้า นะฮะ ตัวนี้กรอบกรอบก็มีรอยบ้างฮะรอยการใช้งาน นะฮะ แต่โดยรวมก็โอเคฮะยังยังสวยอยู่ ใกล้มากเดี๋ยวจะมัวเอาไกลๆนิดนึงอ่านะฮะ ยังไงตัวนี้ ใช้เวลาเยอะไปนิดนึงอ่าไงขอจบเท่านี้ก่อนนะครับตัวที่ห้าเอ้ยแก้ไข ตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สี่ฮะ